ใส่กบลงไปเลยครับ กบนาที่บ่าวกึ่มใส่เบ็ดได้นั่นละ โอ้ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ ปรุงรสชาติครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แป้งนัว ปุกปุกเติบมันจังแซ่บ น้ำปลาหน่อยนึง ผักเครื่องตันครับ มีบักบวบ ผักหอม ผักซี่ลาว ผักอีตูกับ ยอดผักไส้หน่อยหนึ่งครับ ขมขมอำลำแซ่บๆ ผักสุกยากบักบวบใส่ลงไปก่อนครับ ลืมบอกไป ผักขะแยงก็มีนะครับเด้อ ใส่ผักขะแยงนำ หอมๆ กะว่าบักบวบสุกแล้ว บ่าวกึ่มก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปครับ หอมๆ ตามด้วยผักครับผม ผักอีตู ผักซี่ลาว ผักขะแยง ผักหอม ผัก เอ่อ ยอดผักไส้ ลูกโดดก็มี เอา ผักเครื่องตัน น้ำแห้งเลยบาดนี้ ไปตากินบ่ มากินแซ่บๆน้ำบ่าวกึ่มนะครับเด้อ อ่อมกบนาธรรมชาติ